ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับอืมไม่ได้ลงคลิปนาน map มาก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 แล้วนะครับอืม วันนี้มาทำคลิปแรกค่าหัวนะครับอืมว่าเจอใครบ้าง บอกเลยเก็บตังค์โคตรจะนาน ฟาร์มตั้งนานกว่าจะได้ โอ้โหทุกคน ไปล่าค่าหัวกันครับ อืม เผ่ามิงก็ยังไม่ได้อีโวเอ้ย ผมเล่นเป็นฝั่งมารีนะครับผม เล่นฝั่งเกียวสลับกับเสียค่าหัวนะครับ อืม เจอเจอคนหนึ่ง คนนี้เปิดกลับ เฮ้ย เอ่อ ไอคนนี้เปิดประตู เปิดประตูดิ เปิดยัง เอ่อ เปิดยัง เออเออคนคน เปิดประตูดิ โอเค ไม่ล่าก็ได้ <laughs> ไป เปลี่ยนคนดีกว่าครับผม ส่วนคนนี้ไม่ล่า เออ เอาคนดิ เอ้า เอ้า ปึ๊บ หึ ปัง ไม่ติดครับผม เอ้ย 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 เออ อืม ก่อนนี้ โอ้ ฝนตกแป๊บนึงนะครับผม ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับผมพอดีว่าฝนตกครับ โอเคครับผม ไป เทพเจ้า ไปครับผม <coughs> ฝนตกโอ้โห รีบเลย มีใครอยู่บ้างไหม เกาะกลางน่าจะไม่มีครับดูดิ คนเงียบ ใช่ไหม อ่าใช่ครับผม อืมเอ้ยเอ้ย คนหนึ่งครับ เข้าไป จังหวะนี้ จังหวะนี้เรียกเลยครับผม รีบเลยครับ ผมว่าคนนี้น่าจะไม่รอด ปุ๊บ อ่า ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ ก็ไม่มีกันแค่เนี้ย สงสัยต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ ขอยัดบอสลิงสักหมัดหนึ่งก่อน ขอยัดบอสลิงหมัดหนึ่ง ปุ๊บพอ เอ่อ อืม เอ่อ เดี๋ยวตามหาคนก่อนครับ ถ้าก่อนนี้ไม่เจอกับโลกใหม่นะครับผม แล้วก็หัวที่โลกใหม่ครับ ก่อนนี้น่าจะไม่มี เอ่อ ปะโลกใหม่กันครับ เดี๋ยวตัดคลิปเลย อืม ผมก็ถึงดีโวแล้วนะครับ ปะ ถึงเมื่อกี้พอดีเลย อ่ะ ของพร้อม ขอเช็คแป๊บ อะไรขายนะครับ ผลอะไรขาย อ้าว กดไม่โดน อ๋อ เข้าไป ภาพอันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่โหลดนะครับผม อ่า เนี่ย โอ้ อีกทีนึงน้ำแข็งขาย โอ้ ผลใช้อยู่พอดี ผลยาง อ่า แค่นี้เหรอ ผลยางนะ ผลยาง ผลน้ำแข็ง ผลช็อป ส่วนผล น้ำกับผลบอมไม่ต้องพูดถึง มันขายอยู่ตลอดเวลาครับ <coughs> เงียบจุง ขอขยายหน้าจอออกนะครับผม จะได้ราคาหัวง่ายๆ ชึบ เอ้ย สวยครับผม มีคนอยู่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขอล็อกหน้าจอก่อน โอเค ล็อกหน้าจอเรียบร้อยครับผม มา มีคนอยู่ครับผม เออเขาอยู่ทางฝั่งฝั่งนู้น ฝั่งนู้นโอ้ วิ่งเข้าไปเปิดเลยนะครับ ยังไม่ได้อีโวผมยิงเลยสักขั้นเลยครับ ยังไม่ได้ เอ่อ เอา <laughs> พีวีก็เดี๋ยวมาดีเลย เอ่อ เออ โอ้ เออ โอ้โห ดาเมจ โอ้โห แจมด้วย ขอแจมด้วยดิ ตัวนี้เคยจะชนะ เอาไง อือหือ โอ้ เฮ้ย เอาโมจิ โอ้โห ควงผิดคนแล้วจ้า ควงผิดคนแล้ว ตรงนี้เอายังไง วิ่งเข้าไปเปิดเลย น้ำแข็งเปิดครับ ถึงโอ้โหโมจิโดน ปึ๊บ ใครแข็ง ไม่มี ยังไงครับเนี่ย มีใครเอาบ้างไหม โอ้ น่าจะไม่มีใครเอา เดี๋ยว โอ๊ย โอ้โห ติดพิษ ติดพิษ เอา มีคนเอา โอ้โห แป๊บ อืม แป๊บแตก โอ้โห เอาเลี้ยง ยังไม่ทันทำอะไรเลย โดน อยู่ๆ โดนติดพิษแล้วก็มาฟัน ยืนนิ่งดูอยู่ <laughs> สงสัยต้องออก อ่ะ สงสัยต้องออกห่างซะหน่อยละ ผมว่าเอา เอ่อ ถ่ายคลิปไปตรงกลางจอก่อน เอ้า มันเลื่อน อ่ะ ไม่เป็นไร ฝั่งนั้นก็ฝั่งนั้น ไป เอาใหม่ โอ้โห เอาเลี้ยง ถ้าฝั่งโจรสลัดมาเสียค่าหัวห้าพันแน่ ห้าพันหกพันกว่านี่แหละ ปึ๊บ ไป ชิป เขายังอยู่กันปะ อ่า ไม่อยู่เหรอ อยู่ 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 เอ่อ คนเดียว เขาตายหรือว่าจบกันแล้ว โอ้ เขาไปนู่น เขาไปนู่นครับผมทุกคน อะชิป พุ่งกันไป หนึ่งกูคูสกิลยิงคูดาวอยู่ กระโดดขึ้นมากัน เอาไอ้คนนี้ไหม ผมขอคนนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ้ม ไม่โดน ปู เขายังพีพีกันอยู่เลยอะทุกคน เอา เออ ลืมไปทุกคนดีโซน แป๊บแป๊บ ขอไปนู่นแป๊บ เดี๋ยวผมเซฟไปคาเฟ่ดีกว่าทุกคน อ่ะ ฝนตกทุกคนได้ยินเสียงกันไหมทุกคน โอ้ ตกแรงเลยทีนี้ โอ้โห ตกแรงเลยทุกคน เขาพิมพ์อะไรกัน เดี๋ยวขอ save ก่อนครับผม save แป๊บ โอ้ฝน โอ้โห ฝนแรง อ่า แรงมวกมวก แรงมวก ไม่ใช่มากนะครับ มวก แรงมวก เดี๋ยวขอพุ่งขึ้นไปก่อน ปึ้ม โอ้ อะไรปิดพีพีเหรอ อ่าใช่จริงด้วยครับ ชึบชึบ อ่า คนนี้ได้ครับผม คนนี้เอาคนนี้เอา โอ้โอ้ มาซุบแล้วก็ปุ่ม เดี๋ยวนี้ เฮ้ยคาบุชะปุ้มโอ้โหคาบุชะกัน แล้วก็หนีก่อนหนีก่อนโอ้โอ้เอ้าเอาหัวไปโดน ปื๊ดตืดตืดตืดโอ้ไม่โดน โอ้ชิบไก่แล้วด่าไปได้โอ้โหโอ้โห วิ่งเข้ามาระยะใกล้ๆโคตรใกล้ แต่ว่าผมปิดดีกว่า ผมไม่ใช้ ผมยังไม่มีเอ่อเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเขาเรียกว่าเอ่ออะไร จับศัตรูให้ยืนนิ่งแล้วเราก็โจมตีอะครับเขาเรียกว่าเอ่อ จำไม่ได้แล้วทุกคน สตันก็ไม่ใช่อะ เขาเรียกว่าอะไรอะ combo เออ combo combo ถูกแล้วครับผม combo จะได้ผมมา ผมก็ เปิด แล้วก็ต้องนี่ แล้วก็นี่ปุ่ม ไม่โดน combo โอ้โห ถูกพิษฟันก่อน อ่าฮ่าแตก มาแตกโอ้โหคนนี้มาปุ๊บแตกปั๊บมาปุ๊บแตกปั๊บอือหือ อะไรผมอยากได้ผล dark อ่ะ ครับว่าผมผงให้บ้างเปล่า มีการปอจุ่มผลให้บ้างไหมอยากได้ผลยากอ่ะ เวลาน่าจะยังไม่หมดนะครับอยากได้ผล dark อ่ะมีใครส่งผลให้บ้างเปล่า โอ้โหผล dark ผมจะผล dark ผมผม combo ผมชอบผล dark อะมัน combo ดีอะครับ ผม combo ผล dark ที่หนึ่งก็ ใครอัพเลือดนิดเดียวนิดหน่อยก็ตายได้เลยนะผม แต่ตัวมันอาจ ใช้โซหนีก็ได้นะ ฮ่าฮ่า คนนี้จะไม่ไหว ก็คือ หาคนใหม่ เอ้นี่สามทับสามแล้วอะครับ เอ่อ ไอพวกนี้เขาจะพีพีกันหรือเปล่า คุณ แหลกนิดนึงนะครับผม ขอลองส่งผลนะ เออจะได้ผลดีหรือผลกระจอกครับมา ขอ dark ขอ dark ขอ dark เลยครับอืมขอ dark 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 แล้วจึงมา มารวมอะไรกันนะ ผลเอ้ยเออสปริงลงดันได้ครับ ชึบ โอ้ทุกคนทุกคนผลบอมครับอ่าสายแดง สายแดง ไม่ต้องมาลาค่าหัวละ โอ้ เพมเพจครับผม ดันครับ ดันครับ ดัน ไป ดันกันทุกคน ไม่ต้องมาอะไรละ ดันดีกว่า ไป ขอล็อกหน้าจอแป๊บ ไปเลยเหรอ ปุ่มมันระเบิดนะ เอ้า มันแลกได้ครับผม ผม ผมแลกระเบิดมาหลายครั้งแล้วครับ มันแลกได้ครับผม เขาไม่รู้หรอ มันแลกได้ครับ อ่า ผมไม่จำเป็นต้องขึ้นก็ได้นะ มีผลน้ำแข็งครับ อ่า มีใครช่วยดันน้ำแข็ง ผม ผมยังไม่ได้เอาเวก skill ผมอยากเอาเวกมากครับผม อ่าค่ะ เบนขึ้นไปต่อครับ ต่อ ขอตัดคลิปถึงตอนด่านลงดันนะครับผม อ่าทุกคนผมถึงแล้วนะครับ save ก่อน คุยอะไรกันก็ไม่รู้ ไปเลยครับผม ปุ่ม ไป ปึ๊บ โอ้ฝน อ่าแดง อ่ะปึ๊บ ผมลงดันบ่อยมากครับผม แต่พอมีผลน้ำแข็งปุ๊บ รู้สึกมันไม่ค่อยมีใครพาลงเลยอะครับ พอผมน้ำแข็งอะ เนี่ยแฟลตเมนก็พอซื้อสอง skill แล้วอะ วันละสองรอบก็ซื้อสอง skill ได้พอดีเลยครับ ปุ่ม ใครอยู่ อ่า จะมีใครลงหรือเปล่าครับผมมา คุณว่าผมซื้อเลย เอาเลย เออมีใครมาไหมเนี่ย ไอเรียบร้อยครับผม ผลบอมหายไปแล้วแต่ชิปกลับมาครับ เดี๋ยว รอกันมา จะมีใครมาไหมครับ เดี๋ยวต่อตอนที่คนมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในดันนะครับ อืม โป โปภาพโปแบกครับผม มีโปมาลงดันนะครับ อืม ดันน้ำแข็งครับผม ผมซื้อนะครับ มีโปแบกโอ้โหโคตรชิว ผมไม่ทำ โปอยู่ไหมเนี่ย ถึงด่านไหนแล้ว ไม่รู้ว่าถึงด่านไหนกันแล้วนะ ฮันสิแล้ว โอ้โหเฮ้ย โคตรไว โอ้ทุกคน โอ้โคตรไว โอ้โห เอาเหลือง ไม่ต้องมาราคาหัวละ โอ้โคตรโคตรไว โอ้ยไม่เรียกเวก skill จะเรียกเวกสักที ผมอยากกับเวก skill วิ่งบนน้ำครับ โอ้โคตรไวเลย โอ้โห โปโอ้โหโป เกิน ผมไม่ก็ซีดีกว่า ผมยังไม่เคยลงน้ำแข็งเลยอะทุกคน ผมได้น้ำแข็งมาเนี่ย ตอนนั้นใช้ผลพ้าไง เฮ้ย ทุกคน โคตรไว โอ้โห ทุกคน โอ้โห ครั้งแรก เรียวเวกที โอ้โคตรไวเลย โอ้ ตัวตัวเองได้เนี่ย แต่ทำไมไม่มีตัว ตัวหาย โอ้ ครั้งแรก เอาเวกน้ำแข็งสักที เท่าไหร่ ห้าร้อย อัพปึ๊บ อืม ได้ละ ชึบ เอ่อ ยิง อู้เยส <laughs> โอ้ อ่ะ เดี๋ยวตัดตอนที่ลงดันเลยนะครับ อ่า มันมีโปรสองคนครับผม โปรคนหนึ่งเขาแบกไปแล้ว หรือเขาไม่มาแบกอีกครับ แล้วก็มีโปรอีกคนหนึ่งมา แต่ damage เจ็บมาก โปรนี้มันฆ่าทีเดียวตัวเดียวโปรตัวนู้นฆ่าทีหนึ่งเกือบยกตี้ครับผม มันแบบ ผมว่าไอ้โปรตัวนี้มันไม่ได้โหดมาก แต่เขาก็สามารถเคลียร์ดันได้ มันเคลียร์ทีละตัวเจ็บมาก ดันแรกจบแล้วนี่ดันสองนะครับ นี่เข้ามาเมื่อกี้เอง นะฮะ มีคนซื้อให้ครับผม ในที่สุดจะได้เวกตี skill สอง นะให้นายน้ำแข็งเข้ามา ผมนะครับ น้ำแข็งตอนนั้นมันมีคนยึดที่ไว้อะ นี่ โอ้โห เอาเหลือง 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 เอาก็หาย <laughs> ภาพบั๊ก ภาพบั๊ก แบบ อะตุร กระกระ พิมพ์ว่าอะไร รู้ไหม โปรผมว่าตัวนี้ก็ได้อยู่ครับ อืม ผมก็ลองโปรในคอมแต่มันมันมันโปรไม่ได้อะ มันไม่มีมันไม่มีแบบ อ่าช้อยช้อยโปร เป็นรูปเป็นฐานเอาไว้ใส่ อ่าสคริปต์โปรอะครับ มันไม่มีอะ มันไม่มีก็เลยโปรไม่ได้ครับผมว่าจะโปรลงดันคนเดียวครับอืม เพราะตอนนั้นมีตังค์อยู่สองล้านกว่า เอามาซื้อมัน superhuman สามล้านโอตอนนั้นฟาร์มโคตรเหนื่อยครับผม ตอนนี้โปรแบก โคตรโหด ถ้ามีเซิร์ฟวีมันก็โปรในเซิร์ฟวี <laughs> แต่ไม่มีตังเติมเลยครับผม ไม่มีตังเติมครับ ก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว โอ้โหโอ้โห ฝนยังตกอยู่เลยครับเนี่ย โคตรโหดเลยครับ โคตรโหดเลย ถึงนานบอกแล้ว แต่โปรคนนั้นเวลาใกล้เคียงกันนะ แต่โปรคนนั้นมันเร็วกว่าครับผม อันนี้คือด่านสามด่านสี่ผมยังไม่เคยเห็นด่านกับทุกด่านเลยครับ ผมรู้แต่ใน YouTube อะยังไม่เคยเห็น โอ้ฝนตกหนักเลยครับ เอ้ย เอ้ย เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้ว ตังพอดีเลย ตังพอดีเลยเอาไว้ skill สอง โอเค skill skill วิ่ง น่าจะ skill วิ่งครับ อันเนี้ยตัวผมแสดงแล้ว skill วิ่งใช่ไหม skill F อ่าสองพัน fragment โอเค ซื้อไปเลย โอเคครับ ทุกคน เรียบร้อยไหนอาชีพโอ้โหไหน ปึ๊บ อือหือ เอ้ย ไม่มีน้ำแข็งหรอครับ อ่า ต้องวิ่งลงน้ำใช่ไหมทุกคน ต้องวิ่ง เออ ใช่ไหม เอ้า ภาพเราไม่โหลดเหรอเอ้ยเนี่ยอุ้ยน้ำแข็งเป็นสี ถ้าเรายืน อุ้ยน้ำแข็ง อุ้ยสีนี้ อุ้ยโคตรสวยทุกคน เย้ ในสุดได้น้ำแข็งเอาเวกแล้วครับอ๋ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอา อ่า ก็เอาเวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบคลิปไปนี้นะผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ